ยินดีด้วยเงินเข้าบัตรคนจน ผู้พิการรับสูงสุด 400 บาท จ่ายต่อเนื่อง ตารางการจ่ายเงิน เดือนมิถุนายน รับสูงสุด 900 บาท ฟังรายละเอียดในคลิป สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ เช่นเคยค่ะ วันนี้ทางช่องมาอัปเดตข้อมูลข่าวสาร มาแจ้งข่าวสาร สิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆ จากทางรัฐบาล ซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะ จะเป็นข่าวดีของพ่อแม่พี่น้องกลุ่มไหน เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข่าวสารพร้อมๆ กันค่ะ แต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆ นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆ วันด้วยนะคะ ยินดีด้วยนะคะ พ่อแม่พี่น้องประชาชนได้เฮทั่วประเทศ ประชาชนที่อยู่ในกลุ่มของบัตรคนจนรอบใหม่ ผู้พิการ ผู้สูงอายุ ในส่วนของการจ่ายเงิน กรมบัญชีกลางมีการจ่ายเงินโดยโอนตรงเข้าบัญชีให้พ่อแม่พี่น้องเรียบร้อยแล้ว ก็ขอแสดงความยินดีกับพ่อแม่พี่น้องกลุ่มนี้ด้วย สำหรับกลุ่มพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในกลุ่มนี้ก็คือกลุ่มผู้พิการที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนรอบใหม่ ได้รับเงินเพิ่มเบี้ยผู้พิการโอนเข้าบัญชี 200 บาท โดยจะมีการโอนทุกเดือนทุกวันที่ 19 ของเดือน ผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก และในกรณีของผู้พิการที่ไม่มีเงินผ่านบัญชีพร้อมเพย์ กรมบัญชีกลางก็จะดำเนินการโอนเงินเข้าบัญชีของท่านที่ได้รับเบี้ยผู้พิการเดือนละ 800 บาท สำหรับการรับเงินจะมีคนที่ได้รับ 200 บาทและ 400 บาท กลุ่มที่ได้รับ 200 บาทก็คือผู้พิการที่ได้รับสิทธิ์มาตั้งแต่เดือนเมษายนแล้ว ส่วนกลุ่มที่ได้รับ 400 บาทก็คือผู้พิการที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ และในส่วนของการจ่ายเงิน กรมบัญชีกลางจ่ายย้อนหลังให้ในเดือนเมษายน และเดือนพฤษภาคม ท่านก็จะได้รับสูงสุด 400 บาท โอนตรงเข้าบัญชี และสำหรับท่านไหนที่ยังไม่ได้รับเงินในส่วนตรงนี้ ให้ท่านติดต่อกับศูนย์สวัสดิการแห่งรัฐ เพื่อสอบถามข้อมูลการโอนเงินจากทางกระทรวงการคลัง ว่าท่านเป็นผู้ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนในกลุ่มผู้พิการหรือไม่ ท่านสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 021092345 และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆ วัน สำหรับวันนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ